ซีโมน ลูซี่ แอเนสตีน มารี แบร์กตรอน เดอ บัว หรือเป็นที่รู้จักกันในนาม ซีโมน เดอ บัว เกิดในปี เก้า มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เสียชีวิตในปี สิบสี่ เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ชีวิตวัยเยาว์ ซีโมน เดอ บัว เกิดและโตในเมืองปารีส ประเทศฝรั่งเศส ครอบครัวเป็นชนชั้นกลาง ศึกษาที่โรงเรียนคาทอลิก เข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยสาขาคณิตศาสตร์และปรัชญา ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า สำเร็จการศึกษาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เสรีภาพที่ทุกคนพึงมี เสรีภาพที่มุ่งแต่จะปฏิเสธเสรีภาพผู้อื่น ย่อมสมควรถูกปฏิเสธ แนวคิดหลักปรัชญาของซาร์ตร์และซีมอน ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเชื่อว่ามนุษย์มีอิสรภาพและเสรีภาพในการเลือกชีวิตตนเอง
ความเป็นหญิงไม่ได้มีอยู่โดยธรรมชาติ เราไม่ได้เกิดมาเป็นหญิง แต่ถูกทำให้เป็นหญิง One is not born but rather become a woman แม้เธอจะไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นนักสตรีนิยม แต่ประโยคคลาสสิกข้างต้น ที่มาจากหนังสือของเธอ เรื่องเพศที่สอง The Second Sex ถูกตีพิมพ์ในปี คศหนึ่งเก้าสี่เก้า ทำให้เธอเป็นที่รู้จักในฐานะผู้จุดประกายสตรีนิยม คลื่นลูกที่สอง ซึ่งหนังสือเล่มนี้เปรียบเสมือนคัมภีร์ไบเบิลของสตรีนิยม โดยเนื้อหาเล่าว่า เดอ โบวัวร์ไม่ได้ปฏิเสธแนวคิดผู้ชายและผู้หญิงมีความแตกต่างทางเพศในเชิงชีวภาพ ไบโอโลจี หรือความแตกต่างทางสรีระ เซ็กซ์ แต่เธอปฏิเสธแนวคิดที่ว่าธรรมชาติเพศหญิงมีจริง เพราะธรรมชาติการเป็นผู้หญิงนั้นไม่ได้ถูกกำหนดขึ้นมาจากธรรมชาติเหมือนสรีระ หากแต่ถูกกำหนดโดยสังคมและเป็นผลจากการหล่อหลอมทางเพศ โดยเฉพาะการเลี้ยงดูในครอบครัว ซีโมน เดอ โบวัวร์ กับแนวคิดสิทธิสตรี สตรีนิยม ผู้ชายถูกกำหนดให้เป็นมนุษย์ และผู้หญิงถูกกำหนดให้เป็นผู้หญิง เมื่อใดก็ตามที่เธอปฏิบัติตนเป็นมนุษย์ เธอจะถูกกล่าวหาว่าเลียนแบบผู้ชาย Man is defined as a human being and a woman as a female. Whenever she behaves as a human being, she is said to imitate to male.